กรมการข้าวในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบดูแลและบริหารจัดการการผลิตข้าวของประเทศไทยมีภารกิจในการดำเนินการตรวจสอบและรับรองมาตรฐานการผลิตข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวโรงสีข้าวและสินค้าข้าวตามมาตรฐานสินค้าเกษตรรวมถึงตรวจสอบกำกับและควบคุมการผลิตและการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืชพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งบัญญัติขึ้นโดยมีเจตนารมณ์ที่จะให้เกษตรกรผู้ใช้เมล็ดพันธุ์ควบคุมได้ใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดีตรงตามพันธุ์มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้โดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืช พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมหรือที่เรียกว่าสารวัตรข้าวปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้สารวัตรข้าวทำหน้าที่ตรวจสอบสถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้าและสถานที่ขายเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อให้ปฏิบัติตามมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ข้าวตามกฎหมายว่าด้วยพันธุ์พืชป้องกันไม่ให้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ได้มาตรฐานออกไปสู่ตลาดเมล็ดพันธุ์โดยบทบาทของสารวัตรข้าวจะดำเนินการด้วยความรวดเร็วแม่นยำถูกต้องและมีประสิทธิภาพปฏิบัติงานทั้งด้านการตรวจติดตามควบคุมกำกับดูแลและตรวจสอบสถานประกอบธุรกิจเมล็ดพันธุ์ข้าวและการเก็บพยานหลักฐานตามหลักการสืบสวนสอบสวนของกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความอาญาผ่านระบบฐานข้อมูลผู้ประกอบการธุรกิจเมล็ดพันธุ์ควบคุมข้าวเปลือกตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืช พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Rice Regulator System หรือ อี อาร์ อาร์ เอส หลักการตรวจสถานประกอบการธุรกิจเมล็ดพันธุ์ควบคุมตามพระราชบัญญัติพันธุ์พืช พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ตามคู่มือแนวทางการตรวจเมล็ดพันธุ์ควบคุมข้าวเปลือกกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประเภทของการตรวจ หนึ่ง การตรวจสถานประกอบการที่ได้รับอนุญาตแล้วเพื่อควบคุมและดำเนินการให้ปฏิบัติตามกฎหมาย สอง การตรวจกรณีพิเศษหรือในกรณีมีหลักฐานข้อสงสัยหรือมีผู้ร้องเรียนแจ้งเบาะแสก เพื่อค้นหาและรวบรวมหลักฐานการฝ่าฝืนกฎหมายขเพื่ออายัดหรือยึดผลิตภัณฑ์เอกสารใบส่งของใบเสร็จรับเงินสิ่งผิดกฎหมายหรือสิ่งที่มีลักษณะไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อประกอบการดำเนินคดี สาม การตรวจเพื่อติดตามผลกเพื่อติดตามผลภายหลังการตักเตือนสั่งแก้ไขปรับปรุงหรือสั่งพักใช้ใบอนุญาตขเพื่อตรวจสอบขยายผลเส้นทางของพันธุ์พืชจากผู้นำเข้ารวบรวมผู้จัดจำหน่ายผู้ขายรายใหญ่ผู้ขายรายย่อยหรือการขายโดยตรงให้กับเกษตรกรขั้นตอนการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง การเตรียมการตรวจผู้เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องเตรียมการในเรื่องต่อไปนี้ก่อนที่จะออกปฏิบัติงานตรวจจริงคือก ศึกษาเรื่องที่ต้องตรวจสอบกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องและประวัติของการตรวจสอบที่ผ่านมาเช่นผลวิเคราะห์ที่ผ่านมาตรวจสอบใบอนุญาตต่างๆเป็นต้น ขอกำหนดแผนการตรวจโดยการหาข่าวข้อมูลเบาะแสซึ่งเป็นหัวใจหลักของการทำงานแล้วนำข้อมูลที่ได้มาวางแผนการปฏิบัติงานการกำหนดเส้นทางและการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ให้เหมาะสมกับการปฏิบัติขอเตรียมเอกสารแบบฟอร์มบันทึกต่างๆเช่นแบบภคหนึ่ง ภคเก้า ภคสิบเอ็ด เป็นต้นผ่านระบบ อี อาร์ อาร์ เอส วางแผนการตรวจประเมินนำเข้าข้อมูลสู่สมาร์ทโฟน งเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์อุปกรณ์ประกอบการเก็บตัวอย่างเช่นถุงพลาสติกหนังยางเครื่องมือปิดผนึกตัวอย่างตาไก่ที่เย็บกระดาษเป็นต้นกล้องถ่ายภาพนิ่งกล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวเครื่องบันทึกเสียงเป็นต้น อุปกรณ์การอายัดกาวเทปกาวเชือกเป็นต้น การแต่งกายต้องแต่งกายสุภาพ สอง หากมีการตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษจะต้องมีการเตรียมการโดยละเอียดแล้วแต่กรณีเช่นประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความลับมิให้ผู้ใดล่วงรู้ถึงแผนการดำเนินงานการวางแผนที่เหมาะสมเพื่อผลในการตรวจ สาม การตรวจดูสิ่งที่ผิดกฎหมายให้ตรวจเอกสารควบคู่ไปกับการตรวจผลิตภัณฑ์ดูจากลักษณะทางกายภาพตรวจฉลากว่ามีฉลากถูกต้องครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดหรือที่ขึ้นทะเบียนไว้หรือไม่การค้นหาและทำหลักฐานค้นหาตามเบาะแสและข้อมูลเบื้องต้นเก็บหลักฐานให้รัดกุมเช่นรูปภาพการอายัดการเก็บตัวอย่างการปิดเครื่องหมายหรือข้อความของทางราชการต้องมีรายละเอียดบันทึกการตรวจสอบบันทึกการเก็บตัวอย่างและอายัดหรือบันทึกสั่งการอื่นๆตามแต่กรณีโดยต้องมีรายละเอียดครบถ้วนลงลายมือชื่อผู้ดำเนินกิจการเจ้าหน้าที่พยานรวบรวมหลักฐานพิเศษเช่นหนังสือติดต่อซื้อขายบิลส่งของหรือใบเสร็จรับเงินเพื่อขยายผลในการดำเนินการกับผู้กระทำผิดมีภาพถ่ายทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวมีเครื่องบันทึกเสียงทุกขั้นตอน การตรวจสถานประกอบการธุรกิจเมล็ดพันธุ์ควบคุม หนึ่ง การตรวจสถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า ก การตรวจสอบสถานที่ตรวจสภาพรอบๆสถานที่รวบรวมตรวจกระบวนการผลิตตรวจเครื่องมืออุปกรณ์การผลิตป้ายแสดงคำว่าสถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้าขอการตรวจเอกสารตรวจใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์เพื่อการค้าแบบแจ้งรายละเอียดของเมล็ดพันธุ์ควบคุมแบบพอพอเอกสารอื่นๆถ้ามี ขอการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ตรวจสอบเมล็ดพันธุ์ที่รวบรวมตามที่กฎหมายกำหนดตรวจฉลากได้แก่ชื่อพืชชื่อพันธุ์เลขที่พอพอผู้รวบรวมวันที่รวบรวมวันที่สิ้นอายุทำพันธุ์เครื่องหมายการค้าตราแหล่งรวบรวมสถานที่รวบรวมทำการและข้อความอื่นๆที่กฎหมายกำหนดตามมาตรา ยี่สิบสอง การตรวจสอบภาชนะบรรจุขนาดบรรจุชนิดเมล็ดพันธุ์ควบคุมสุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจสอบคุณภาพ สอง การตรวจสถานที่ขายเมล็ดพันธุ์ควบคุม ก การตรวจสอบสถานที่ ตรวจสภาพรอบๆสถานที่ขาย การจัดร้าน ป้ายแสดง สถานที่ขายเมล็ดพันธุ์ควบคุม ใบอนุญาตต่างๆ ข การตรวจเอกสาร ตรวจใบอนุญาตขายเมล็ดพันธุ์ควบคุม เอกสารอื่นๆ เช่น ใบเสร็จรับเงิน ใบส่งของเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ควบคุมที่ขาย เป็นต้น ค การตรวจสอบผลิตภัณฑ์ ตรวจสอบเมล็ดพันธุ์ที่จำหน่ายตามที่กฎหมายกำหนด ตรวจฉลากได้แก่ ชื่อพืช ชื่อพันธุ์ เลขที่พอพอผู้รวบรวม วันที่รวบรวม วันที่สิ้นอายุทำพันธุ์ เครื่องหมายการค้า ตรา แหล่งรวบรวม สถานที่รวบรวม ทำการ และข้อความอื่นๆ ที่กฎหมายกำหนดตามมาตรา ยี่สิบสอง การตรวจสอบภาชนะบรรจุ ขนาดบรรจุ ชนิดเมล็ดพันธุ์ควบคุม สุ่มเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจสอบคุณภาพ สารวัตรข้าวถือเป็นภารกิจหลักที่สำคัญยิ่งของกรมการข้าว เพื่อให้ข้าวไทยมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ ตลอดจนสามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดและฝ่าฝืนต่อพระราชบัญญัตินี้ได้ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้เมล็ดพันธุ์ควบคุมข้าวเปลือก เกษตรกรได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานคุณภาพดี เป็นผลให้เกิดการพัฒนาและยกระดับการผลิตข้าวคุณภาพดีของประเทศต่อไป